นิทานเรื่องจ๋อจอมซ่ากับโควิดร้าย ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ มีทั้งต้นไม้ ลำธาร ภูเขา และเหล่าสัตว์ป่านานาชนิด ไม่ว่าจะเป็นเสือ กระต่าย ลิง สิงโต กระรอก ช้าง งู ยีราฟ และนกฮูกอีกมากมาย สัตว์ทั้งหลายอาศัยอยู่ในป่าอันอุดมสมบูรณ์แห่งนี้ ต่างก็เป็นเพื่อนกัน พูดคุยกัน เล่นสนุกสนานด้วยกันเป็นประจำ บ้างก็เล่นซ่อนแอบ บ้างก็เล่นไล่จับ สัตว์ทุกตัวเป็นเพื่อนรักกัน อาศัยอยู่รวมกันอย่างมีความสุขมาเป็นเวลานาน แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ก็ได้มีฝูงนกอพยพจากแดนไกลหนีโรคโควิด เข้ามาในป่าแห่งนี้ และก็มีนกตัวหนึ่งติดโควิดปนมา โดยมีลักษณะอาการคือ อาการไอ เป็นไข้ ไม่ค่อยสบาย เมื่อฝูงสัตว์ในป่าใหญ่เห็นแบบนั้น ก็ตกใจคิดหาวิธีป้องกัน ทันใดนั้นกระต่ายก็ได้เสนอวิธีให้แก่เพื่อนฝูงฟังว่า กระต่ายบอกกับเพื่อนๆว่า นี่นี่เพื่อนๆทั้งหลาย ฉันมีวิธีป้องกันโรคแล้วนะ เสือตอบกระต่าย แล้วเจ้ามีวิธีอย่างไรล่ะ เจ้ากระต่ายเพื่อนรัก กระต่ายตอบเสือว่า พวกเราทุกคนต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือให้สะอาด และเว้นระยะห่างให้ห่างๆกันก่อนนะ ลิงจ๋อก็ได้ตอบกลับไปทันทีว่า ไม่เอา ฉันไม่เชื่อเจ้าหรอก เจ้ากระต่าย เสือโต้กลับ แต่ฉันเชื่อเจ้ากระต่ายที่บอกนะ เพราะว่าพวกเราต้องป้องกันตนเอง สัตว์อื่นๆตอบพร้อมกันว่า ใช่ใช่ใช่ พวกเราควรทำตามที่เจ้ากระต่ายแนะนำนะ เพื่อป้องกันไม่ให้เราติดโรคโควิด ลิงตอบกลับทันที ใครจะทำก็ทำไปเถอะ ฉันไม่เชื่อ และแล้วไม่นานเจ้าลิงจ๋อผู้ดื้อรั้นที่ไม่ยอมทำตามคำแนะนำของเจ้ากระต่าย เจ้าลิงจ๋อจอมซนก็ได้ติดเชื้อโควิด เพราะมันไม่ยอมใส่หน้ากากอนามัย ไม่หมั่นล้างมือทำความสะอาด และไปคุกคีกับเจ้านกที่ป่วย กระต่ายพูดกับเจ้าลิงจ๋อว่า เห็นไหมล่ะเจ้าจ๋อ ถ้าเธอไม่ปฏิบัติตามฉันบอก เธอก็ไม่ต้องมาป่วยแบบนี้หรอก ลิงตอบกระต่ายว่า ได้ได้ได้ ต่อไปข้าจะปฏิบัติตามมาตรการที่เจ้าบอกนะ หลังจากนั้นในป่าใหญ่แห่งนี้ สัตว์ทุกตัวได้ปฏิบัติตามมาตรการ ทำให้ปลอดภัยจากโรคระบาด และทำให้สัตว์ทุกตัวอยู่รวมกันอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราต้องเชื่อฟังคำแนะนำจากผู้อื่น เช่น พ่อ แม่ ครู และอื่นๆ เราต้องสวมหน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือ ทำความสะอาดอยู่เป็นประจำ และเว้นระยะห่างเพื่อป้องกันโรคโควิด